อันนี้หอยนางรม อันนี้หอยนางรม
สวัสดีค่ะ วันนี้เพจตกปลาพาเที่ยว จะพาพี่ๆนานามาเก็บหอยนางรมกันจ้า
ก่อนเราจะไปเราก็ต้องเติมพลังก่อน
หลังจากที่เราทานข้าวกันเสร็จแล้ว เราก็ไปลุยกันเลยจ้า อันนี้ก็จะเป็นเส้นทางที่เราต้องเดินลงไปนะคะ นู่นน้ำลงถึงนู่นแล้ว ไปเลย เราไปเก็บหอยกันเลย นี่ค่ะ ลักษณะหอยเขาก็จะอยู่แบบนี้ อาจจะตัวไม่ใหญ่นะคะ แต่ก็ใหญ่พอสำหรับเราที่จะเอามารับประทานนะคะ นี่ค่ะ เขาก็จะอยู่กันประมาณนี้เลยค่ะ เราก็จะเดินหากันไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ วันนี้เสียงลมแรงนะคะ ขออนุญาตปิดเสียงต้นฉบับเนาะ นี่ค่ะ นี่ เขาอยู่กันแบบนี้เลย เราก็เดินเก็บกันไปเรื่อยๆค่ะ หลายๆท่านคงยังสงสัยกันใช่ไหมคะว่าที่เราไปหากันนี้คือที่ไหน จะบอกพิกัดให้นะคะ ที่นี่คือหาดบางพระค่ะ วันนี้เราไม่ได้เอาอุปกรณ์มา เดี๋ยวกลับถึงบ้านเราจะแงะให้ดูนะคะ
อันนี้ หอยนางรม อันนี้หอยนางรม